สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุม Level Up Your Life ค่ะ หรือในภาษาไทยว่ายกระดับชีวิตของคุณค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ฟ่งชื่อสุวณีแซ่โคค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นผู้ให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะ ปัจจุบันฟ่งอายุย่าง 61 ปีค่ะ อาชีพเปิดร้านเสริมสวยแล้วก็เสริมสุขภาพด้วยกัวซาค่ะ การศึกษาจบปริญญาตรี สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ฟ่งรู้จักโปรแทนดิมจากอดีตหมอผ่าตัดสมองท่านหนึ่งเมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ เป็นช่วงที่ฟ่งมีปัญหาสุขภาพ ฟ่งมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ ซึ่งจากประสบการณ์การดูแลคุณแม่แล้วก็พี่สาวคนโต ที่ท่านเป็นเบาหวานนะคะฟ่งดูแลด้วยยาแผนปัจจุบันอย่างเดียวค่ะ เมื่อวันหนึ่งมาถึงภาวะไตวาย มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากค่ะ แล้วก็ใช้เวลาแรงงานในการดูแลเยอะมาก หลังจากที่ทั้งสองท่านเสียชีวิตแล้วฟ่งก็หันมาศึกษาการดูแลร่างกายด้วยธรรมชาติค่ะ เมื่อมาพบผลิตภัณฑ์ของ Life Vantage ที่สามารถตอบโจทย์ว่าไม่เป็นเคมีฟ่งก็ตัดสินใจเลือกโปรแทนดิมค่ะ มายกระดับสุขภาพ ซึ่งก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ จากนั้นก็เข้าร่วมธุรกิจกับ Life Vantage เพื่อยกระดับเงินในบัญชีด้วยค่ะ เราจะพูดถึงภาพรวมๆของบริษัท Life Vantage ค่ะ ต้องบอกว่าข้อมูลที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่แสดงว่าเป็นรายได้ที่แน่นอนนะคะ การทำธุรกิจกับ Life Vantage เราคือนักธุรกิจอิสระ การรับรายได้จะขึ้นอยู่กับความขยัน แล้วก็ความพยายามของแต่ละคนค่ะ Life Vantage ไม่สามารถรับประกันรายได้และความสำเร็จได้ ข้อมูลในวันนี้ไม่ได้ถูกตรวจสอบโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ผลิตภัณฑ์ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการรักษาหรือบำบัดโรคใดๆนะคะ เราจะยกระดับสุขภาพของเราให้ดีขึ้น แล้วก็ยกระดับเงินในบัญชีด้วยธุรกิจ Life Vantage อย่างไร อยากให้ทุกท่านได้รู้จักนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งค่ะ ที่อยู่ใต้ภาพนี้ค่ะ ท่านคือดร.โจ มิลตัน แมคคอร์ดค่ะ ท่านได้รับรางวัลระดับโลกด้วยการค้นพบโมเลกุล SOD ชื่อเต็มๆคือ Superoxide Dismutase ค่ะ ในช่วงปี 1969 ท่านได้ศึกษาโมเลกุลนี้ว่าสามารถลดการทำลายของอนุมูลอิสระในร่างกายได้ยังไงบ้าง เป็นที่มาของการค้นพบผลิตภัณฑ์โปรแทนดิม NRF2 ได้ออกสู่ตลาดในปี 2003 ค่ะ มหาวิทยาลัยโคโลราโดสเตท ได้ทำการวิจัยว่าผลิตภัณฑ์โปรแทนดิมสามารถลดการทำลายของอนุมูลอิสระได้ 40% ใน 30 วันค่ะ ทำให้หลายๆคนสนใจ มีรายการโทรทัศน์รายการดังชื่อ ABC Prime Time ได้เข้ามาพิสูจน์ว่ามันเป็นความจริงไหม โดยนักข่าวชื่อว่าจอห์น คิโยเนสค่ะ นักข่าวท่านนี้ได้รางวัล Emmy Award ถึง 7 ครั้งค่ะ ได้เข้ามาพิสูจน์โดยเจาะเลือดตัวเอง แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์โปรแทนดิมค่ะ ปรากฏว่าค่า oxidative stress เนี่ยลดลงถึง 45% ใน 14 วันค่ะ คือได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมกว่างานวิจัยอีกค่ะ ทำให้จากที่เคยมียอดขายปีละ 3 ล้านเหรียญเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็น 5 ล้านเหรียญค่ะ มหาวิทยาลัยทางการแพทย์ต่างๆ ก็ให้ความสนใจแล้วก็ทำการวิจัยผลิตภัณฑ์นี้ด้วยทุนของตัวเอง ต่อมาทางบริษัท Life Vantage ได้ปรับการตลาดเป็นขายตรง แล้วก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นเป็น 200 ล้านเหรียญในช่วงเวลา 4 ปีค่ะ ทำให้ได้รับเชิญเข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ ในปี 2012 ค่ะ ชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยไม่อาจหลีกเลี่ยงอนุมูลอิสระที่มีอยู่รอบๆตัวเราได้เลยค่ะ สารปนเปื้อนในอาหาร ในน้ำดื่ม ในอากาศ อีกสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็รังสีต่างๆอีกค่ะ รวมทั้งยาจากการแพทย์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอนุมูลอิสระที่เกิดจากการสร้างพลังงานในร่างกายของเราเองอีก ทำให้ร่างกายเกิดความไม่สมดุลค่ะ ถ้าค้นฐานข้อมูล pubmed.gov ซึ่งเป็นฐานข้อมูลทางการแพทย์ จะมีงานวิจัย 250,000 งานวิจัย ได้ค้นพบว่า oxidative stress เป็นปัญหาต่อสุขภาพของอวัยวะของเราทุกคนเลยค่ะ เมื่อตอนอายุน้อยๆเนี่ยร่างกายจะมีประสิทธิภาพที่จะรักษาสมดุลได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่เมื่ออายุเลย 20-25 ปีขึ้นไปเนี่ยร่างกายก็จะไม่สามารถรักษาสมดุลนี้ได้ค่ะ ทำให้เกิดปัญหาในอวัยวะต่างๆ เช่นในสมอง ข้อต่อ ดวงตา หัวใจ ระบบภูมิคุ้มกัน แม้ว่าการทานผักผลไม้จำนวนมากๆ ก็ยังไม่สามารถลดอนุมูลอิสระอย่างได้ผลนะคะ จนได้ค้นพบผลิตภัณฑ์ NRF2 ค่ะ ที่พิสูจน์ได้ว่าสามารถลดอนุมูลอิสระได้ 40% ใน 30 วัน แล้วก็ยังทำให้ร่างกายผลิตเอนไซม์หลัก 3 ชนิดค่ะ คือเพิ่ม SOD ได้ 30% เพิ่มคาตาเลสได้ 54% แล้วก็ยังเพิ่มกลูตาไทโอนได้ถึง 300% ค่ะ ที่น่าสนใจมากๆก็คือสถาบัน NIA ซึ่งเป็นองค์กรที่ขึ้นกับสถาบันแห่งชาติของรัฐบาลกลางอเมริกัน ได้ให้การรับรองว่าโปรแทนดิมสามารถยืดอายุขัยในหนูทดลองตัวผู้ได้ถึง 7% ค่ะ ผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมเป็นสมุนไพรสูตรเฉพาะ 4 อย่างค่ะ แล้วก็ได้จดรับรองสิทธิบัตรว่าลดอนุมูลอิสระได้ 40% ใน 30 วันนะคะ ซึ่งถ้าเราเอาแต่ละชนิดมาทานเดี่ยวๆ ก็ไม่สามารถให้ผลลัพธ์นี้ได้ค่ะ เรามาดูกันว่าสารต้านอนุมูลอิสระหรืออาหารเสริมทั่วๆไปแตกต่างจากเรายังไงนะคะ นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาตัวที่จะลดอนุมูลอิสระ พบว่าเราจะต้องทานผักผลไม้มากมาย ขนาดที่ว่ารับประทานจริงๆไม่ไหวแล้วค่ะ ถึงจะลดอนุมูลอิสระได้1 ต่อ 1 โมเลกุล เช่นการทานบรอกโคลี 500 ถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเทียบกับโปรแทนดิม เราไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระ แต่สามารถทำให้ร่างกายสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้ เหมือนตอนที่เราอายุ 20 ปี แล้วสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าเอนไซม์นั้นน่ะ สามารถลดอนุมูลอิสระได้ถึง1 ต่อล้าน แล้วก็เกิดขึ้นได้ทุกวินาที 24 ชั่วโมงต่อวันค่ะ ถ้าเข้าไปตรวจสอบงานวิจัยอิสระที่ไม่ได้เป็นงานวิจัยจาก Life Vantage นะคะ จะพบว่ามีงานวิจัยที่ผ่านการตรวจสอบมากถึง 28 วิจัย มีมหาวิทยาลัยต่างๆ สนับสนุนการวิจัยอีกหลายสิบมหาวิทยาลัยค่ะ มีการออกอากาศทางสื่อโทรทัศน์และก็สื่อสิ่งพิมพ์ เช่น ABC News The Today Show PBS แล้วก็ยังมีการจดสิทธิบัตรสำคัญในอเมริกาอีก 7 ฉบับค่ะ ที่สำคัญที่สุดอยากให้ดูตรงนี้ค่ะ คำกล่าวจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันสเตทได้กล่าวไว้ว่า การกระตุ้น NRF2 มีศักยภาพที่จะเป็นความก้าวหน้าด้านการรักษา และการป้องกันที่ดีที่สุดยอดที่สุดในประวัติศาสตร์ทางการแพทย์ค่ะ ซึ่งเป็นคำกล่าวที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ Life Vantage ไม่ได้หยุดอยู่แค่การผลิตโปรแทนดิม NRF2 ออกมาเท่านั้นนะคะ บริษัทยังต่อยอดคิดค้นผลิตภัณฑ์อื่นๆ
ปรับเสียงไม่ได้เลย
ซึ่งต่อเนื่องมาจาก NRF2 หรือยีนที่ไปเปิดสวิตช์เป็นชุดดูแลเส้นผม ชุดดูแลร่างกาย ผิวพรรณ เครื่องดื่มบำรุงกำลัง รวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆ ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ ที่ทำให้รู้สึกดีขึ้น แล้วก็ทำได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ล่าสุดที่จะออกในเดือนมิถุนายนในต่างประเทศนะคะ จะมีชุดดูแลร่างกาย มีการเสริม CBD ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ในกัญชา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ NRF2 ค่ะ ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ดี แล้วเราบอกต่อ เหมือนกับที่เราดูหนังดีๆ สักเรื่องหนึ่งเราก็ประทับใจก็อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้ผู้คน หรือว่าการที่เราไปทานอะไรอร่อยๆที่อยากบอกต่อผู้คน การบอกต่อเนี่ย ถ้าเป็นในอาหารเสริมเป็น Life Vantage เนี่ย การบอกต่อเนี่ยสามารถทำให้เพิ่มเงินในบัญชีของท่านด้วยโอกาสทางธุรกิจของ Life Vantage ได้เหมือนกันค่ะ ในยุคปัจจุบันสิ่งที่ส่งเสริมการทำธุรกิจเพิ่มได้ในยุคของโซเชียลมีเดีย หลายๆคนก็สามารถหารายได้เพิ่มผ่านสื่อโซเชียล เช่น Facebook TikTok Instagram การแชร์ทรัพยากรสิ่งที่เรามีเช่นว่ารถของเราเนี้ยค่ะ ไปในแอปพลิเคชันของ Uber ก็สามารถทำรถเราให้เป็นรถแท็กซี่ได้ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ต้องแชร์ทรัพยากรของเราเลยค่ะ แต่เราสามารถใช้ตัวผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นนวัตกรรมของโลกโดยผ่านระบบคอมพิวเตอร์ เราแชร์ผ่านสื่อออนไลน์ในมือถือเราโดยที่เราไม่ต้องมีหน้าร้านค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า สินค้าที่เราซื้อและก็ใช้อยู่แล้วเนี่ย สามารถแนะนำแล้วก็ขายผ่านระบบออนไลน์ได้เลยค่ะ LifeVantage นำเสนอรายได้แบบเครื่องผ่อนแรง หรือรายได้แบบทวีคูณค่ะ ตัวเราเองไม่จำเป็นจะต้องทำงาน 100% ด้วยตัวเอง แต่เรามีผลงาน 100% ได้ แค่เราทำคนละ 1% รวมกัน 100 คนในทีมนะคะ เราก็จะได้ผลงาน 100% เหมือนกันค่ะ เครือข่ายของเราอาจจะเป็นคนใช้สินค้าหรือว่าเป็นนักธุรกิจก็ได้ แชร์ข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของ LifeVantage ในชื่อรหัสเรา lifevantage.com หรือว่าในต่างประเทศก็มีระบบแอปพลิเคชัน อาศัยช่องทางนี้สามารถขยายตลาดไป 25 ประเทศค่ะ แปลว่าวันนี้คนสามารถซื้อสินค้าผ่าน LifeVantage ในทุกๆประเทศ ทุกๆ ครั้งที่มีคนซื้อสินค้าในรหัสของเราในต่างประเทศ เราสามารถรับผลประโยชน์ได้ค่ะ การเริ่มต้นง่ายๆ ก็คือเริ่มด้วยสมัคร การสมัครมีเป็นแพ็กเกจให้เลือกเล็กกลางใหญ่ค่ะ ก็คือชุด bronze silver gold แล้วก็แพลตินัม ฟงสมัครเนี่ยฟงเลือกชุดแพลตินัมค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นชุดที่จะทานคุ้มที่สุด แล้วก็มีส่วนลดพิเศษสูงที่สุด จะประหยัดสุดนะคะ เมื่อเทียบราคาต่อหน่วยอะค่ะ เราก็อยากให้ตัวเองอะได้ทานให้ต่อเนื่อง แล้วก็ ที่เหลือก็อาจจะแบ่งเป็นชุดเล็กๆ จำหน่ายให้ลูกค้าเราก็ได้ค่ะ เรื่องรายได้ ผลตอบแทนนะคะ LifeVantage แบ่งผลตอบแทนออกเป็นส่วนๆค่ะ ก็จะมีรายได้ต่อสัปดาห์ที่จะจ่ายทุกวันจันทร์ แล้วก็มีรายได้รายเดือนจ่ายทุกๆปลายเดือนค่ะ เรามาดูว่าจุดคุ้มทุนหรือ ROI เราจะได้เมื่อไหร่หรือได้เท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าลงทุนด้วยชุดโก ชุดละ 20,500 บาท เมื่อได้สินค้ามาแล้วส่วนหนึ่งเราเอาใช้เอง ส่วนหนึ่งก็อาจจะแบ่งจำหน่ายค่ะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเราแนะนำคนที่ซื้อเหมือนเราได้ 5 คน เราก็จะมีรายได้ Smart Start Bonus ที่จะจ่ายเป็นรายสัปดาห์ชุดละ 4,000 บาทค่ะ แนะนำ5คนก็จะได้ 20,000 บาท เราก็จะได้จุดคุ้มทุนพอดีค่ะ การเปรียบเทียบอันนี้สามารถเปรียบเทียบกับชุดอื่นๆได้เหมือนกันค่ะ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การแนะนำชุดแพ็กเกจเท่านั้นค่ะ เรายังมีรายได้แบบทวีคูณ ทั้ง 5 คนนี้ถ้าซื้อเดือนละ 200 คะแนนนะคะ ก็ประมาณ 8,900 บาท ในชั้นที่ 1 เนี่ย บริษัทจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เป็นเรียกว่า Uni Level หรือ Royalty Commission นะคะ ให้ 2% ค่ะ ประมาณ 640 บาท อันนี้จะเป็นชั้นแรกที่ติดตัวเรานะคะ ทีนี้เราก็ช่วยคนของเราแนะนำคนละ 5 คนค่ะ ชั้นที่ 2 ก็จะมี 25 คน บริษัทจะให้ 5% นะคะ ประมาณ 8,000 บาท ชั้นที่ 3 เมื่อช่วยคนของเราไปอีก 5 คนค่ะ คนละ 5 คนก็จะได้ ชั้นนี้จะได้ 125 คน ตรงนี้บริษัทจ่าย 9% นะคะ 12,000 บาท ในชั้นที่ 4 125 คูณ 5 คน จะเป็นจำนวน 625 คน ก็จะได้ 200,000 ค่ะ ในชั้นที่ 5 เนี่ยจะได้ถึง 1 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ยังมีรายได้อีกชั้นหนึ่งค่ะ จ่ายเป็นเดือนเรียกว่า matching bonus แล้วก็เดี๋ยวนะคะ matching bonus ชั้นที่ติดตัวเรามีรายได้เท่าไหร่ เช่น ถ้าเขามีรายได้ 100,000 บาท เราก็จะได้ 10% ก็คือ 10,000 บาทค่ะ ชั้นต่อๆไปบริษัทให้ 5% ถ้ามีคนในชั้นที่ 5 จำนวน 3,125 คน บริษัทจ่ายให้ 5% จาก 3,000 กว่าคนเนี่ยก็ไม่ทราบว่าในอนาคตเครือข่ายเขาจะเติบโตมากสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ เมื่อเรามีคะแนนมาถึง100,000 คะแนนนะคะ เรียกว่าตำแหน่งโปรเจกต์ค่ะ จะได้รายได้ที่เป็น Elite Pool อันนี้น่าสนใจมากๆค่ะ Elite Pool เนี่ย100,000 คะแนน เราจะได้รายได้ส่วนแบ่ง 1% ของจากยอดขายในทุกๆประเทศค่ะ ให้ 1% ในทุกๆเดือน แต่ถ้าท่านได้ตำแหน่งโปร 8 ก็จะมีส่วนแบ่งเพิ่มเติมอีก 1% รวมเป็น 2% ค่ะ ถ้าได้ตำแหน่งโปร 9 ก็เพิ่มอีก 1% เป็นได้ 3% ค่ะ แต่ถ้าได้โปร 10 ก็จะมีส่วนแบ่งถึง 4% ค่ะ ทั่วโลกเลย จากยอดขายทั่วโลกจ่ายทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งตอนนี้มี 25 ประเทศ แต่อนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ ท่านก็จะมีส่วนแบ่งมากขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ มีคำถามว่า เราจะเติบโตได้มากแค่ไหนไปไกลแค่ไหนต้องบอกว่า เมื่อคุณสมัครเข้ามาแล้วอ่ะให้เริ่มต้นด้วยโปร3ค่ะ สำเร็จโปร3ก่อนค่าเฉลี่ยโปร3เนี่ยถ้าผ่านการตรวจสอบจากตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะรายได้จะอยู่ที่ 18,000 กว่าบาทค่ะ เชื่อว่าเงินจำนวนนี้สามารถจะเสริมสภาพคล่องให้ครอบครัวเราได้สบายๆค่ะ ถ้าหากว่าก้าวถึงตำแหน่งโปร5รายได้เฉลี่ย 93,000 บาท ตำแหน่งโปร7ได้ 300,000 กว่าเกือบจะ 400,000 นะคะแต่ถ้าท่านสามารถไต่ระดับตำแหน่งไปเรื่อยๆจนถึงระดับโปร10ก็จะได้หลักล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ ถ้า กลัวว่าต้องทำคนเดียวทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนกังวลจะทำได้ไหมบริษัท Life Vantage ซึ่งตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 12 นะคะ มีระบบสนับสนุนไม่ใช่แค่ในประเทศค่ะแต่ยังสนับสนุนทั้งนักธุรกิจและลูกค้า 25 ประเทศทั่วโลกค่ะ ขอเพียงให้ท่านมีใจที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจแม้ท่านจะไม่มีความรู้ในธุรกิจก็ตามค่ะบริษัท Life Vantage สนับสนุนได้ทั้งทักษะกรอบแนวคิด mindset การฝึกอบรมความเป็นผู้นำ มีคอร์สต่อเนื่องให้ท่านนะคะ วันนี้ บริษัท Life Vantage มีปฏิทินประจำเดือนในแต่ละประเทศและระดับ global ค่ะ ท่านสามารถเรียนรู้ผ่านระบบ Zoom ในการประชุมของผู้นำในทุกๆประเทศ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียอเมริกาภาคพื้นยุโรปก็สามารถเข้าร่วมประชุมได้ฟรีผ่านระบบออนไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ นะ ขออนุญาต เปิดกล้องนิดนึงค่ะ สำหรับวันนี้ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจยังไงนะคะ ขอให้ท่านศึกษาเพิ่มเติมจากคนที่แนะนำท่านมานะคะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ปรารถนาดีที่สุดกับท่านค่ะ และถ้าท่านตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์ไปก่อนหรือว่าอยากจะตัดสินใจร่วมธุรกิจไปกับเรานะคะ ผมขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยค่ะ วันนี้ขออนุญาตจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ